สวัสดีค่ะ พบกับช่องหัวฟู แฟมิลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่
บ้าน งบนะ
อุทยานทับลานค่ะ ผาเก็บตะวันค่ะ ไปกันค่ะ
เขาก็เลยมาขายไข่เจียวคือเก่า มื้อนั้นเขาไปกินกะเพราเนาะ
บาน
โอ้งาม
ทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ผาเก็บตะวันค่ะ จะเป็นลานกว้างๆอะค่ะ
อันเด้อันเด้ป้ายอันเด้
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณ
วันนี้เที่ยวอุทยานอย่างเดียว
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พระ <laughs> ความตั้งใจนะว่าท่านได้ฮอด มองตั้งใจนะท่านได้ฮอด
เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่เห็นนักท่องเที่ยวมากางเลยค่ะ ผาเก็บตะวัน
โอ้ยงาม อันนี้ร้านกางเต็นท์นะนะ
เนี่ยจะเป็นลานกว้างๆอะค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาจะให้กางเต็นท์หรือเปล่า
แต่เสียอย่างเดียวมันบ่มีไฟฟ้านะ
เพราะวันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่เห็นมีนักท่องเที่ยวเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันให้ทั่วเลยค่ะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
โอ้ทางพุ่นกางเต็นท์
เรื่อยๆนะคะ เป็นวันอาทิตย์ด้วย บรรยากาศข้างบนน่ะเย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าๆค่ะ ตรงนี้ก็ เช้าๆน่าจะมีหมอกนะคะ
แม่นหน้าฝนสิมีหมอกเนาะ
หน้าหนาวน่าจะมีหมอก เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
โอ้ งามค่ะ
เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลย
ธรรมชาติต่างขึ้นมา ฮะ อ๋อ ธรรมชาติต่าง
ถ้าตอนเช้าอากาศ น่าจะมีหมอกค่ะตรงเนี้ย สวยมากเลย ถ้ามีหมอกเนี่ยโห สุดยอด
อ่ะตรงนั้นก็ป้ายคือกันเมื่อกี้
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดู
แถวนี้ก็บริเวณกลางเต็นท์มั้งไอ้ต่อยเต้นนั่นเขาคือไปกลางอยู่นั่นอยู่
ว่าจะมีคนกางเต็นท์หรือเปล่าวันนี้ เพราะมันเป็นวันอาทิตย์แล้วค่ะ
ย่างไปเบิ่งก่อน
มีก็น่าจะมีน้อย เดี๋ยวเดินไปดูกัน เราก็จะเดินมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวดู รู้สึกว่าจะมีเต็นท์อยู่แถวนี้ค่ะ บริเวณนี้น่าจะกางเต็นท์ได้ค่ะ เพราะมีเต็นท์อยู่สองสามหลังค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยที่จริงน่า น่าจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ มีร้านกาแฟด้วย ด้านหน้านั้นก็จะเป็นที่กางเต็นท์นะคะ ตรงนี้ก็วิวสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ มีเต็นท์อยู่สองสามหลัง กำลังจะเก็บ มีห้องน้ำอะไรด้วยตรงนั้นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีปลั๊กไฟพ่วงหรือเปล่า ตรงนี้ก็สวยค่ะ สวยมากเลย แต่วันนี้เราไม่ได้มาค้างนะคะเราไปกลับค่ะ
วันนี้ก็มีคนกางเต็นท์อยู่นะคะแต่ก็ไม่เยอะ เพราะเป็นวันอาทิตย์
ถ้ามีโอกาสคงจะได้มากางค่ะ
ผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลาน
เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟ แต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เพราะมากันหลายคนค่ะ เนี่ย ก็มาแวะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มากางเต็นท์นะคะ ยังถ่ายรูปกันไม่เสร็จเลยค่ะ แต่ตรงนี้น่าจะสวยที่สุดอะค่ะ ตรงนี้สวย สวยมากกว่า
มาดีมานี่มา
น่าจะเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
ยังบ่จบรูป <laughs>
สวยจัง
กี่ได้ไหม
เอาไปยืนไหม
กล่องผมก็ได้ ก็มาห่างกันเถอะ
เออคือแต่บ่รู้จักกันแท้
มันยังดีนะยังความร้อนยังไก่เคียงกัน
เออ
หนึ่งสอง
อืมอ่ะ
เป็นคักเหรอ ดีแล้วคนบาลายนั่นทีแหละมันดี
อุทยานแห่งชาติทับลาน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นจังหวัดปราจีนหรือจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แต่น่าจะเป็นจังหวัดปราจีนมากกว่านะคะ
เขาไว้ก็โลดเอ บ่เอาบ่เอา ไม่เอา
ฝากกดติดตามช่องหัวฟู แฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคน กินเที่ยวตามสไตล์เราค่ะ
อ้ามาคักแท้ คักแต่มัน
เจ้านะ
เออข่อยแล้ว รอแล้วก็ได้ผัวรอเนี่ย เอ้ยมันไม่ธรรมดา
ตายเนาะคิดถึงแล้วด้วยเนี่ยสันวะ
เออ เออนะ ครับไปแล้วครับ
เออ
ต้องละ
ภาพแต่งแล้วบ่เนี่ย เนี่ย
ครับ เดี๋ยวแต่งให้มาอีกก็ได้
บ่ทันบ่ต้องแต่งดอก